มนุษย์ส่วนใหญ่ ยังไม่รู้เป้าหมาย ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ จึงใช้ชีวิตอย่างประมาท หลงเพลิดเพลินในเบญจากามคุณ ที่พระพุทธองค์ทรงอุปมาเอาไว้ว่า เหมือนสุนัขแทะกระดูก ที่กัดกินอย่างไรก็ไม่มีวันอิ่ม ความไม่รู้จักอิ่ม จึงเป็นเหยื่อล่อให้สรรพสัตว์ติดกับดัก ทำให้ไม่สามารถ ข้ามทะเลทุกข์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานได้ การจะหลุดพ้นได้ เบื้องต้นต้องรู้จัก สละอารมณ์อันน่าพอใจ ที่เป็นทางมาแห่งอกุศล และหมั่นประคับประคองใจ ให้มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่เสมอ โดยการเจริญสมาธิภาวนา อย่าได้ขาด ต้องให้ใจเกาะเกี่ยวอยู่กับธรรมะภายใน ให้ได้ตลอดเวลา แล้วเราจะอยู่ในกระแสพระนิพพาน ที่อยู่เหนือกิเลสทั้งหลายได้ มีธรรมภาษิต ที่พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า กามนี้เป็นเครื่องข้อง มีความสุขน้อย มีความยินดีน้อย มีทุกข์มาก บุคคลผู้มีปัญญา รู้ว่ากามนี้เป็นดังฝีดังนี้แล้ว พึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น นี่คือความเห็นท่านผู้รู้ ที่เห็นกามคุณอันเป็นเหยื่อล่อ ให้สรรพสัตว์ติดอยู่ในกามภพ ซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ความคับแค้นใจ ไม่ว่าหญิงหรือชาย แต่หากยังลุ่มหลง ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆก็ยากที่จะหลุดพ้นจากภพทั้งสาม เหมือนพระเถระในสมัยพุทธกาล ที่เกือบจะเป็นหลงกลมายามาร ที่เขาขุดหลุมดักเอาไว้ แต่ก็สามารถเอาตัวรอด เพราะความตั้งใจจริงที่จะเป็นพระแท้ของท่าน เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล ณ กรุงสาวัตถี มีมานพหนุ่มชื่อสมุทร เป็นหนุ่มผู้มีรูปร่างงดงาม อีกทั้งเป็นผู้มีใจงามอีกด้วย ตอนหลังจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่า สุนทรสมุทร เมื่อโตเป็นหนุ่มก็เป็นที่หมายปองของหญิงสาว แต่ท่านก็ไม่ได้หลงมัวเมาในความเป็นหนุ่ม ท่านรู้ตัวเองว่า ยังเป็นผู้มีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ ชีวิตยังพร่องอยู่ จึงไม่ได้หลงไหลในโลกอันตรการนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เห็นมหาชน ถือของหอมและระเบียบดอกไม้ ที่จัดทำอย่างประณีต เดินผ่านมาด้วยอาการที่สงบสำรวม จึงซักถามว่า จะพากันไปไหน เมื่อทราบว่าจะไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยขอร่วมขบวนไปด้วย ในวันนั้นพระพุทธองค์ ทรงแสดงอนุปุพพิกถา ปฏิบัติสงการให้ทาน การรักษาศีล หนทางไปสู่สวรรค์ โทษของกาม สุดท้ายทรงแสดงเห็นว่าการออกบวชคือหนทางสู่ความหลุดพ้น เมื่อมานพหนุ่ม ไตร่ตรองตามพระธรรมเทศนา ก็ได้เห็นไปตามความเป็นจริงว่า สิ่งที่พระพุทธองค์นำมาแสดงนั้น ล้วนมีเหตุมีผล ไม่ได้นำมาตรัสแสดงลอยๆ จึงเกิดความเลื่อมใส อยากออกบวชเพื่อสลัดตนให้หลุดพ้นจากทุกข์ หลังจากมหาชนกลับกันหมดแล้ว ก็เข้าไปขอบวช แต่เมื่อทราบว่า พระองค์ไม่บวชให้กับผู้ที่พ่อแม่ยังไม่อนุญาต จึงรีบกลับบ้านไปขออนุญาตพ่อแม่ แต่พ่อแม่ไม่อนุญาต เพราะเห็นว่าเป็นลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียว หากลูกบวชแล้ว ก็ไม่มีผู้สืบสกุล แม้เป็นฆราวาสก็สามารถสั่งสมบุญได้ แต่ลูกชายนั้นไม่ได้คิดเช่นนั้น แต่เห็นว่าชีวิตฆราวาสนะครับแคบ แต่ไม่ได้ทุลีกิเลส การจะชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์บริบูรณ์นั้น ไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆ บรรพชาเท่านั้นเป็นทางปลอดโปร่ง เมื่อพ่อแม่ไม่อนุญาต สุนทรสมุทรก็เลยเข้าห้อง นอนอดอาหารประท้วงอยู่หลายวัน จนพ่อแม่ต้องยอมแพ้ เพราะคิดว่า ขืนปล่อยอย่างนี้ต่อไป ลูกต้องตายแน่ หากลูกบวชแล้ว อย่างน้อยก็ยังมีโอกาสได้พูดคุยกันบ้าง เมื่อสุนทรสมุทรได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว ก็ไม่ได้ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปเปล่า ท่านได้ตั้งใจ บำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ เพื่อจะเป็นสมณะแท้ให้ได้ ระหว่างบำเพ็ญสมณธรรมนั้น ก็มีหมู่ญาติ หรือคนรู้จัก มาเยี่ยมเยียนพูดคุยเป็นประจำ ทำให้ไม่สามารถ บำเพ็ญสมณธรรมได้เต็มที่ ท่านจึงตัดสินใจ เดินทางไปจำพรรษาอยู่เมืองราชคฤห์ ต่อมาในงานมหรสพครั้งหนึ่ง โยมพ่อโยมแม่ ได้เห็นเพื่อนๆของท่าน กำลังเที่ยวเล่นอย่างสนุกสนาน ทำให้พลอยคิดถึงพระลูกชายขึ้นมา จึงปรับทุกข์กัน พอปรับทุกข์หนักเข้า ผู้เป็นแม่ถึงกับร้องไห้ ขณะนั้นมีหญิงโสเภณีเดินผ่านมาพบ จึงสอบถามว่าทำไมต้องร้องไห้ พอทราบความจริงก็แนะว่า ถ้าคิดถึงลูกชาย ก็บอกให้ท่านลาสิกขาออกมาเสียเลยสิ จะได้หายคิดถึง ผู้เป็นแม่บอกว่า พวกฉันไปขอร้องตั้งหลายครั้ง แต่ท่านก็ไม่ยอมลาสิกขา ตอนนี้ท่านไปอยู่เมืองราชคฤห์แล้ว หญิงโสเภณีถามเงื่อนไขว่า ถ้าหากฉันทำให้ลาสิกขาได้ พวกท่าน จะมีรางวัลอะไรเป็นเครื่องตอบแทนล่ะ แม่ของพระเถระตอบทันทีว่า เราทั้งสอง จะยกสมบัติทั้งหมดให้เธอเป็นเจ้าของทันที หญิงโสเภณีรับข้อตกลง แล้วก็ออกเดินทางไปกรุงราชคฤห์ พกความมั่นใจไปเต็มที่ ว่าจะสามารถจับพระสึกได้แน่นอน เมื่อไปถึงก็เริ่มแผนการ จากการเช่าปราสาท ซึ่งอยู่ติดทางเดินบิณฑบาตของพระเถระ พอรุ่งขึ้นก็ได้ถวายอาหารอันประณีต เป็นอาหารที่ถูกใจพระเถระ นางถวายภัตตาหารอย่างนี้อยู่ 2-3 วัน ก็เรียนว่า ท่านเจ้าค่ะ ได้โปรดเป็นเนื้อนาบุญให้ดิฉัน นิมนต์มาฉันภัตตาหารที่นี่ เป็นประจำเถิด เมื่อพระคุณเจ้าฉันที่นี่ จะได้ใช้เวลาที่เหลือไปบำเพ็ญสมณธรรมได้เต็มที่ แต่ความมีเมตตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทั้งอาหารก็เป็นที่ถูกใจ พระเถระจึงรับนิมนต์ วันต่อมา นางได้จัดเตรียมอาสนะให้พระเถระ นั่งฉันที่ระเบียง ทำอยู่3 วัน แล้วจ้างเด็กๆให้มาเล่นในช่วงที่ท่านกำลังฉัน วันต่อมา เมื่อเหตุการณ์เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ ก็กราบเรียนว่า เด็กพวกนี้ไม่ฟังดิฉันเลย ขอนิมนต์พระคุณเจ้าไปนั่งฉันข้างในเถอะ พระเถระนั่งฉันได้3 วัน ก็เริ่มแผนการขั้นต่อไป จากการจ้างให้เด็กเข้าไปเล่นในบ้านอีก พอพระเถระจะนั่งฉันก็กราบเรียนว่า ท่านเจ้าข้า ที่นี่เสียงดังเหลือเกิน แม้ฉันจะห้ามแล้วเด็กๆก็ไม่ฟัง ขอนิมนต์ไปนั่งฉันบนปราสาทเถิด ที่นั่นสงบเงียบ บรรยากาศก็ดี จะนั่งสมาธิก็สะดวก ตามปกติ แม้พระเถระ จะเป็นผู้เคร่งครัดในการบิณฑบาต ไม่เคยรับบิณฑบาตที่ไหนเป็นประจำ แต่เพราะอาหารเป็นที่ถูกใจ ทำให้ท่านต้องไปติดแผนนารีพิฆาตเสียแล้ว ฉะนั้น เมื่อพระเถระขึ้นไปนั่งรออยู่บนปราสาท นางก็แอบปิดประตูใส่กลอนตามหลัง ครั้นไปอยู่ตอนหน้า ก็พูดเย้ายวนในพระเถระเกิดความกำหนัดว่า ท่านยังหนุ่มยังแน่น ไม่น่าจะรีบบวชเลย ดิฉันเองก็ยังสวยยังสาว เราทั้งสองเหมาะสมกันดี เรามาร่วมอภิรมย์กันเถิด แก่เฒ่าเมื่อไรเราก็ค่อยออกบวชพร้อมกันนะ จากนั้นก็แสดงการออดอ้อนให้พระเถระลุ่มหลง แต่แทนที่พระเถระจะลุ่มหลงตามนาง ท่านกลับสังเวชตัวเอง ที่ไม่ได้เฉลียวใจเอาเสียเลย ฝ่ายพระบรมศาสดา ซึ่งประทับนั่งอยู่ในวัดพระเชตวัน ซึ่งไกลจากเมืองราชคฤห์ถึง45 โยชน์ ทรงเห็นเหตุการณ์นั้น แต่ญาณทัศนะอันบริสุทธิ์ ทรงแย้มพระโอษฐ์ ทำให้พระอานนท์ซึ่งกำลังอุปถากอยู่สงสัย ว่าอะไรหนอเป็นเหตุให้พระองค์แย้มพระโอษฐ์ พระองค์ตรัสว่า อานนท์ สงครามระหว่างสุนทรสมุทร กับหญิงโสเภณี กำลังเกิดขึ้นบนปราสาทชั้น7ในเมืองราชคฤห์ สงครามครั้งนี้ สุนทรสมุทรจะเป็นฝ่ายชนะ จากนั้นทรงแผ่พระรัศมี ไปปรากฏให้พระเถระได้เห็น ทรงสอนว่า ภิกษุ เธอจงหมดอาลัย ละความอยากในกามคุณเสีย ผู้ใดละกามทั้งหลายในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีเรือน เว้นขาดจากกามเสียได้ เราเรียกบุคคลนั้นผู้มีกามและภพสิ้นแล้ว ว่าเป็นผู้ลอยบาปได้แล้ว พอจบพระธรรมเทศนา พระเถระ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แล้วเหาะทะลุช่อฟ้าปราสาท ไปกราบบูชาพุทธองค์ในเมืองสาวัตถีทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าการออกบวช เป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น เพราะเป็นวิธีการหลัก ที่จะทำให้หลุดจากเครื่องข้องคือกามทั้งหลาย ซึ่งมีสุขน้อยมีทุกข์มาก ทำให้มีโอกาส ก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิต ได้อย่างรวดเร็วที่สุด ขณะเดียวกัน ชีวิตสมณะในสมัยพุทธกาลนั้น ก็มีอุปสรรคหลายอย่าง มีภัยรอบด้าน ในอดีต เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างไร ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น ผู้มุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง จึงต้องมีสมณะสัญญา รู้ตัวอยู่เสมอ ไม่ประมาท ไม่ให้โอกาสพยายามมารได้ช่อง จะได้ไม่เพลียงพล้ำชาวโลกส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าการดำเนินชีวิตในเพศนักบวชนั้นน่ะ ต้องทำอย่างไร เมื่อไม่รู้ก็อาจทำผิดทำพลาด ซึ่งจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะสงฆ์ต้องบอกหนทางที่ถูกต้อง ทั้งพูดให้ทำ และทำให้ดู เมื่อเขาเห็นข้อวัดปฏิบัติที่งดงามแล้ว ก็จะเกิดความเลื่อมใส แล้วก็ลงมือปฏิบัติตาม จากนั้นก็จะได้ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดี นับเป็นการบอกหนทางสวรรค์ ให้กับญาติโยมอีกด้วย โยมอยู่ทางโลกก็ไม่ช้ำ พระอยู่ในทางธรรมก็ไม่เสีย เมื่อต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลกันไปอย่างนี้ เป้าหมายชีวิตคือพระนิพพาน ก็จะอยู่ไม่ไกลเกินความเป็นจริง ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเถิด
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์